สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ เมื่อครั้งที่ป้าโมนากลับเมืองไทยนะคะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบเนาะ รูปยังลงไม่หมดนะคะ โมนาก็ไปเที่ยวปางช้างแม่สาที่เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการประมวลรูปนะคะ รูปในปางช้างแม่สา ถ่ายมาให้รับชมนะคะ มีค่า มีค่า อ่า เขาเรียกอะไร ค่าใช้จ่าย ค่าบัตรผ่านเข้าไปข้างในนะคะ โมนาก็จำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า เป็นค่าใช้จ่ายกับการเหมารถที่โมนาเหมารถทั้งวันนะคะ อ่า โชเฟอร์เขาจะเป็นคนบริการให้เราเนาะ ว่าค่าใช้จ่าย อ่า บัตรเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่ เขาจะเป็นคนดำเนินการให้นะคะ ข้างในก็จะมีอาหารขายให้นะคะ อาหารขายให้ช้างนะคะ ก็มีทั้งอ้อยทั้ง ทั้งกล้วยนะคะ นี่ลุงก็ยืนให้อาหาร อ่า ช้างมีความสุขไป แกก็ไม่เคยได้สัมผัสอะไรใกล้ๆขนาดนี้เนาะ โมนาก็อยากจะแชะชะแชะชะบ้างเนาะ แต่บ้านเราก็ยังปิดจมูกก็ให้ความร่วมมือนะคะ เขาไม่ได้บังคับนะคะ แต่แค่ เอ่อ ขอความร่วมมือเนาะ นี่โมนาก็จะถ่ายรูปกับน้องช้างตัวเล็กๆนะคะ น่ารักค่ะ แต่อาจจะกลัวหน่อย เรากลัวนะคะ ไม่ใช่เขากลัวเรา เรากลัวเขา เขาน่ารัก เขารู้จักฟังเนาะ เขารู้จักพูด รู้จักบอก ว่าให้ทำท่าไหน ท่าไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โมนาก็สบายๆค่ะ ไปเมืองไทยก็ เอ่อ ได้ไปไหนมาไหนก็สบายค่ะ แต่เราจะ เรากลับ สาม สัปดาห์นี้เราต้อง plan งาน plan เอ่อ plan ที่ท่องเที่ยวนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนเนาะ โมนาจะส่วนมากก็จะชอบขึ้นเหนือก็คือเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่เชียงราย แล้วก็ถ้าลงเกือบใต้ก็คือเพชรบุรีหัวหิน โมนาก็มีแค่ สองสาม จุดแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็โคราชเนาะ โคราชแล้วก็อาจจะบางครั้งอาจจะแวะอุดรไปอุดรอะไรเงี้ย เพราะว่ามีพี่สะใภ้อยู่ที่อุดรเนาะ แต่ตอนนี้พาชมปางช้างก่อนเนาะ นี่ตอนนี้เขาก็มีการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำในปางช้างก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีค่าใช้จ่ายในการลงไปอาบน้ำกับช้าง แล้วเขาก็จะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนให้ อ่า นักท่องเที่ยวนะคะ เนาะ ข้างในเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือตะกร้าของอ้อยนะคะ มีขายนะคะ มีขายข้างในเนาะ เป็นการช่วย ช่วยเหลือปางช้าง ปางช้างที่นี่เยอะมาก รู้สึกว่าช้างจะมีหลายสิบเชือกใช่ไหมคะ เขาเรียกเชือกไหมอะ ปางช้างอะ เนาะ เยอะแยะ ผู้คนเข้าไปเที่ยวข้างในเยอะแยะเลยค่ะ เด็กๆเนาะ มีปุ๋ยขี้ช้างด้วยนะคะ ปุ๋ยปุ๋ยมูลช้างเนาะรู้สึกว่าโมนาจะซื้อมาสองถุง แล้วก็เอาไปให้บ้านเพชรบุรีของลูกชายเนาะ แต่นี่ลุงดูช้างตัวน้อยลุงรู้สึกว่าจะซื้อมาสองตัวนะคะ ตรงจุดนี้เนาะ เราเอามาวางที่หน้าทีวีเราที่ต่างประเทศนะคะ ต่อไปเราก็พาไปเที่ยวสถานีต่อไปเลยค่ะ โดยโชเฟอร์พี่สาวผู้หญิงคนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ